สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่การพูดคุยเจาะลึกเรื่องราวกันอีกครั้งนะคะ วันนี้เราจะพาไปสำรวจอำเภอหนึ่งในจังหวัดนครศรีธรรมราชกันค่ะ อาจจะไม่ได้แบบชื่อดังเปรี้ยงปร้าง แต่ว่าซ่อนเรื่องราวน่าสนใจไว้เยอะเลย นั่นคืออำเภอช้างกลางค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ข้อมูลที่เราจะคุยกันวันนี้ก็มาจากหลายแหล่งเลยนะคะ มีทั้งคู่มือท่องเที่ยว บทความประวัติศาสตร์ท้องถิ่น ที่เราเจอใน Blockdit แล้วก็ AnyFlip มีบันทึกความทรงจำส่วนตัวด้วยนะคะ แล้วก็มีคลิปจาก YouTube ให้เห็นภาพปัจจุบันด้วยค่ะ
อืม ครับผม
เป้าหมายเราวันนี้ก็คืออยากจะลองแกะรอยข้อมูลพวกนี้ดูค่ะ ว่าอะไรคือเสน่ห์ที่ซ่อนอยู่ของช้างกลาง ทั้งเรื่องเก่าๆ ตำนาน วัฒนธรรม ธรรมชาติ หรือว่าเรื่องผู้คน ว่ามีอะไรที่ทำให้ที่นี่น่าสนใจ น่าค้นหา แตกต่างจากที่อื่นบ้าง
เรื่องเล่าหรือเหตุการณ์จริง ๆ เนี่ย มันไม่ได้หายไปไหนเลยนะครับ มันยังแบบทับซ้อนแล้วก็มีอิทธิพลกับวิถีชีวิตคนปัจจุบันค่อนข้างชัดเจนเลย การที่เราได้ข้อมูลจากหลาย ๆ มุมแบบนี้ ก็น่าจะช่วยเห็นภาพรวมได้ชัดขึ้นครับ
เยี่ยมเลยค่ะ งั้นเรามาเริ่มปูพื้นฐานกันก่อนเลยไหมคะ อำเภอช้างกลางนี่เอาจริง ๆ ก็เพิ่งตั้งไม่นานนี้เองนะคะ
ครับผม
เดิมทีเป็นส่วนหนึ่งของอำเภอฉวางที่แบบใหญ่มากๆเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ อำเภอฉวางนี่ใหญ่มาก และการเดินทางไปติดต่อราชการสมัยก่อนมันก็ลำบาก เขาก็เลยตั้งเป็นกลิ่งอำเภอช้างกลางขึ้นมาก่อนตอนปี 2539
อ๋อค่ะ
และหลังจากนั้นถึงได้ยกฐานะขึ้นเป็นอำเภอเต็มตัวตอนปี 2550 นี่เองครับ
ก็ถือว่าไม่นานมากนะคะ แล้วในแง่การปกครองตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ปัจจุบันก็แบ่งเป็น 3 ตำบลครับ มีตำบลช้างกลาง ตำบลหลักช้าง แล้วก็ตำบลสวนขัน รวมทั้งหมดก็ 36 หมู่บ้าน
ค่ะ
มีเทศบาลตำบลอยู่ 2 แห่ง ที่หลักช้างกับสวนขัน แล้วก็มีอบตอีกหนึ่งแห่ง คืออบตช้างกลาง การบริหารจัดการก็ค่อนข้างลงตัวครับผม
แล้วถ้าพูดถึงเรื่องเศรษฐกิจล่ะคะ อะไรเป็นตัวขับเคลื่อนหลักของที่นี่
แน่นอนเลยครับว่าเป็นเกษตรกรรม พื้นที่เขาค่อนข้างอุดมสมบูรณ์นะครับ เหมาะปลูกยางพารา แล้วก็ผลไม้หลาย ๆ อย่าง พวกนี้ก็เป็นรายได้หลักของคนในพื้นที่เลย
อืม
นอกจากนั้นก็เริ่มมีการส่งเสริมพวกอุตสาหกรรม แปรรูปการเกษตรบ้างแล้วนะครับ เพื่อเพิ่มมูลค่าผลผลิตในท้องถิ่น
ฟังดูเป็นพื้นที่เกษตรที่สำคัญเลยนะคะ แล้ววัฒนธรรมสังคมพื้นฐานของคนที่นั่นล่ะคะ มีอะไรเด่นๆ ที่พอจะสะท้อนความเป็นช้างกลางได้บ้างคะ
ถ้าดูจากข้อมูลต่างๆนะครับ จะเห็นเลยว่าคนผูกพันกับศาสนาค่อนข้างมาก แล้วก็เข้มแข็งด้วย
ค่ะ
มีวัดสำคัญสำคัญที่เป็นศูนย์รวมจิตใจ อย่างเช่น วัดธาตุน้อย ที่มีสรีระสังขารพ่อท่านคล้ายวาจาสิทธิ์ประดิษฐานอยู่
อ๋อ ที่มีชื่อเสียงมาก
ใช่ครับ หรือวัดสวนขัน อันนี้ก็เป็นวัดเก่าแก่ นอกจากเรื่องวัดเรื่องศาสนาแล้ว ก็มีแหล่งท่องเที่ยวธรรมชาติสวยๆ อย่างน้ำตกท่าแพ อันนี้ก็ดึงดูดคนได้พอสมควรเลยครับ
ๆ มีเรื่องหนึ่งที่น่าสนใจมากค่ะ จากข้อมูลใน AnyFlip คือเรื่องถนนสายบ้านจันดี บ้านสำโรง หรือทางหลวงชนบท นส 4014 ที่เราใช้กันอยู่ทุกวันนี้
ครับ
จริงๆ แล้วมันมีประวัติศาสตร์ซ่อนอยู่นะคะ เพราะว่ามันคือถนนสายยุทธศาสตร์ที่ทหารญี่ปุ่นเขาสร้างไว้สมัยสงครามโลกครั้งที่สอง
โอ้โห จริงเหรอครับ
ใช่ค่ะ แล้วที่สำคัญคือใช้แรงงานชาวบ้านด้วยนะคะ โดยมีผู้นำคือนายคล้ายศิลารัตน์เนี่ยค่ะ เป็นตัวอย่างที่ชัดเลยว่าอดีตมันอยู่รอบตัวเราจริง ๆ นะคะ
ใช่เลยครับ เห็นไหมครับว่าแค่ภาพรวมพื้นฐานเนี่ย ก็เริ่มเห็นร่องรอยประวัติศาสตร์มันซ้อนๆกับปัจจุบันแล้ว
จริงด้วยค่ะ ทีนี้เราลองไปดูอดีตให้ลึกขึ้นอีกนิดนะคะ เริ่มจากตำนานที่แบบน่าสนใจมาก คือเรื่องนางพญาเลือดขาว
อืม
ที่บริเวณบ้านด่านไผ่งา หมู่ 5 ในพื้นที่ที่เขาเรียกว่า นาวา เชื่อกันว่าเป็นเมืองเก่าสมัยนู่นเลยค่ะ พุทธศตวรรษที่ 18
เก่าขนาดนั้นเลย พุทธศตวรรษที่ 18 ก็ราวๆ 700 800 ปีก่อนเลยนะครับ มีหลักฐานอะไรพอจะสนับสนุนไหมครับ
ก็มีนะคะ เขาว่ายังเห็นร่องรอยคูเมืองเก่าอยู่บ้าง แล้วก็มีการเจอแผ่นอิฐโบราณขนาดใหญ่ ๆ เลย และที่สำคัญคือเคยมีการพบกระบี่สำริดโบราณด้วย อันนี้มอบให้กรมศิลปากรไปแล้ว
ครับผม
เรื่องเล่านี้เขายังเชื่อมโยงไปถึงตำนานพระนางเลือดขาวที่อำเภอเชียรใหญ่ด้วยนะคะ เชื่อว่าเป็นคนเดียวกัน เป็นมเหสีของพระเจ้าจันทภานุ กษัตริย์นครศรีธรรมราชยุคนั้น
อ๋อครับ การมีตำนานเก่าแก่แบบนี้ มันก็ช่วยสร้างอัตลักษณ์ให้พื้นที่ได้ดีจริง ๆ นะครับ
ใช่ค่ะ นอกจากตำนานแล้ว ถ้าพูดถึงบุคคลสำคัญในประวัติศาสตร์ของช้างกลางที่โดดเด่นมากๆ แล้วก็เป็นที่เคารพศรัทธาสูงสุดเลย ก็ต้องยกให้พ่อท่านคล้ายวาจาสิทธิ์
ท่านนี้ชื่อเสียงโด่งดังมากจริง ๆ ครับ
มาก ๆ เลยค่ะ
ใช่ครับ ท่านเกิดที่บ้านโคกถือ ตำบลหลักช้าง มีชีวิตอยู่ในช่วงปี 2419 ถึง 2513 ได้รับสมณศักดิ์สุดท้ายคือ พระครูพิสิทธิ์อัฐการ ซึ่งแปลว่าผู้มีถ้อยคำอันเลิศ
อืมค่ะเคยได้ยินเรื่องนี้เหมือนกัน
ท่านก็บอกชาวบ้านว่า กลับไปทำนากันก่อนเถิดเบาเหอ มีทรายแล้วค่อยมาทำเรา คือให้กลับไปก่อน เดี๋ยวมีทรายค่อยมาทำต่อ
แล้วยังไงต่อคะ
ปรากฏว่าคืนนั้นฝนตกหนักมากเลยพอรุ่งเช้าท่านนั้นแหละครับ มีทรายมากองอยู่หน้าวัดเยอะแยะเลย ท่านก็บอกว่า ตาเหม็น คือเทวดาอารักษ์เขาเหม็น เขาเอาทรายมาให้
โห ฟังแล้วขนลุกเลยค่ะ เรื่องแบบนี้แสดงถึงพลังศรัทธาที่คนมีต่อท่านมากๆเลยนะคะ
แน่นอนครับ เพราะท่านคล้ายท่านเป็นเจ้าอาวาสวัดศูนย์ขันนานถึง 65 ปี เรื่องราวของท่านเนี่ยไม่ใช่แค่เรื่องปาฏิหาริย์นะ แต่มันสะท้อนบทบาทของผู้นำทางจิตวิญญาณที่มีต่อชุมชนอย่างลึกซึ้ง ซึ่งก็ยังคงอยู่มาจนถึงทุกวันนี้เลย
สุดยอดเลยค่ะ นอกจากพ่อท่านคล้ายแล้ว ยังมีพระสงฆ์อีกรูปที่มีคุณูปการสูงมากเหมือนกัน คือพ่อท่านผุดสุวัฒโน หรือพระพุทธิสารเถร
อ๋อครับผม
130 ถึง 2530 แม้ท่านจะเป็นชาวหัวไซแต่ว่าท่านมาสร้างความเจริญให้พื้นที่คลองงาแล้วก็แถวๆนั้นเยอะมากเลยค่ะ
ท่านมีบทบาทเด่นๆด้านไหนบ้างครับ
ท่านมาตั้งศาลาคลองงาเป็นเหมือนศูนย์สอนธรรมะนะคะ แต่ที่พิเศษคือท่านไม่ได้สอนแค่ธรรมะอย่างเดียว แต่สอนวิชาชีพด้วย
อ๋อ สอนอาชีพด้วย
ใช่ค่ะ ทั้งทำสวนทำอิฐทำปุ๋ย ค้าขาย หรือแม้แต่วิชาครองเรือน แล้วก็ยังริเริ่มงานศิลปาชีพ พวกปลูกฝ้ายทอผ้าทำเครื่องปั้นดินเผา คือเรียกว่าวางรากฐานเศรษฐกิจพอเพียงให้ชาวบ้านเลยก็ว่าได้
ครับ
ท่านสร้างสิ่งที่เรียกว่าสมบัติชาวคลองงา ก็คือพวกขนบธรรมเนียมประเพณีดีๆ ต่างๆ ขึ้นมาด้วยค่ะ
โอ้โห ท่านนี่เหมือนเป็นนักพัฒนาชุมชนในผ้าเหลืองเลยนะครับเนี่ย
ใช่เลยค่ะ ถือเป็นอีกเสาหลักสำคัญที่สร้างความเข้มแข็งให้ชุมชนในอดีตเลย ทีนี้ลองเปลี่ยนบรรยากาศไปดูอีกด้านของประวัติศาสตร์กันบ้างไหมคะ ช้างกลางก็เคยมีโจมโจรชื่อดังในตำนานเหมือนกันนะ
อ้าวเหรอครับ ใครครับเนี่ย
คือเสือสีนุ่นแห่งบ้านควนซ่าลุ่มในหิน เรื่องราวเกิดในสมัยรัชกาลที่ 6 ค่ะ
เสือสีนุ่น จอมโจรนี่ต้องมีเรื่องราวไม่ธรรมดาแน่ๆ เล่าให้ฟังสักหน่อยครับ
ตามบันทึกเขาเล่าว่า พ่อเป็นชาวพม่า แม่เป็นจีนบาบา ก็คือลูกครึ่งจีนมาลายูอะนะคะ พ่อโดนโจรฆ่าตอนไปค้าขาย แม่ก็เลยพาสีนุ่นย้ายมาอยู่แถวลุ่มในหิน
ครับ
ด้วยความแค้นความลำบากอะไรพวกนี้ ก็เลยทำให้เขาเติบโตมาเป็นโจร ดักปล้นพ่อค้าทางน้ำมีชื่อเสียงข้ามไปถึงสามมณฑลเลยนะคะ สมัยนั้น
หูสามณฑลนครศรี ปัตตานี ชุมพรเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ แต่ก็มีเล่ากันว่าของที่ปล้นมาบางส่วนเขาก็แบ่งให้ชาวบ้านที่ยากจนบ้างเหมือนกัน
ก็ยังมีมุมโรบินฮูดนิดๆ แล้วจุดจบของเสือสีนุ่นเป็นยังไงครับ
ทางการก็วางแผนจับตายเลยค่ะ ช่วงงานปีใหม่ที่ชวาง บุกไปที่บ้านตอนเช้ามืดเลย แล้วก็เกิดการต่อสู้กัน สุดท้ายเสือสีนุ่นก็ถูกยิงเสียชีวิต
ครับ
มีการตัดศีรษะแล้วก็แยกร่างฝังไว้คนละหลุมที่ป่าช้าวัดวังม่วงเลยนะคะ เขาว่าเพื่อสะกดวิญญาณตามความเชื่อสมัยก่อน
โห ดุเดือดเหมือนกันนะครับ เรื่องราวแบบนี้มันทิ้งอะไรไว้เบื้องหลังบ้างครับ นอกจากความน่ากลัว
ก็มีตำนานเรื่องทรัพย์สมบัติค่ะ ที่ว่ากันว่าเสือสีนุ่นฝังไว้ในหีบเหล็กที่ทอนสีนุ่น แถวแถวบ้านด่านไผ่งา ซึ่งก็ยังไม่มีใครหาเจอจนทุกวันนี้
อ๋อครับ
แล้วก็มีชื่อน้ำตกหนานสีนุ่นในบริเวณใกล้เคียงด้วย เรื่องเสือสีนุ่นนี่ก็เป็นอีกสีสันหนึ่งของประวัติศาสตร์ท้องถิ่นนะคะ ที่เล่าถึงยุคสมัยที่กฎหมายอาจจะยังเข้าไม่ถึง แล้วก็มีเรื่องของคนนอกกฎหมายที่กลายเป็นตำนานไป
ครับ น่าสนใจมากครับ นอกจากบุคคลเหล่านี้แล้ว มีเรื่องราวทางประวัติศาสตร์อื่น ๆ อีกไหมครับ ที่เกี่ยวกับช้างกลาง
มีค่ะ มีเรื่องเจ้าพระยานครพัฒน์เจ้าเมืองนครสมัยต้นรัตนโกสินทร์โน่นเลย ที่ท่านเคยผ่าทัพหนีพม่าในสงครามเก้าทัพปี 2329 นะคะ มาซ่อนตัวที่ตำบลสวนขัน
อ๋อครับ
ในบริเวณที่ทุกวันนี้ก็ยังเรียกกันว่า ทัพเจ้าพระยา หรือบางทีก็เพี้ยนเป็นทัพเจยาอยู่เลยค่ะ
ครับผม และอีกท่านที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลย คืออึ้งค่ายไทย เจ้าของฉายามงกรเมืองคอน ผู้บุกเบิกเหมืองแร่ที่บ้านท้ายเหมือง ตำบลช้างกลางนี่เองครับ
ท่านนี้เนี่ยเป็นตำนานนักธุรกิจเลยนะคะ
ใช่ครับ ท่านเป็นชาวจีนฮกเกี้ยน ที่เรียกว่าเริ่มจากศูนย์เลย ติดตามนายฝรั่งมาทำงานเหมืองในไทย จนกลายเป็นผู้เชี่ยวชาญ แล้วก็ได้รับสัมปทานเหมืองหลายแห่งในภาคใต้
ค่ะ
ท่านเป็นตัวอย่างของความขยัน ความพยายาม ความสำเร็จทางธุรกิจ แต่ที่สำคัญมากๆ คือ ท่านเป็นเศรษฐีใจบุญ บริจาคที่ดิน สร้างนิคมโรคเรื้อน สร้างวัด สร้างโรงเรียน แล้วก็สอนลูกหลานเสมอให้ตอบแทนแผ่นดิน
ฟังเรื่องราวบุคคลสำคัญแล้วเห็นภาพเลยค่ะว่า ช้างกลางนี่มีครบเลย ทั้งนักบุญ นักพัฒนา จอมโจร ผู้นำครบเครื่องจริง ๆ ทีนี้เรามาดูเรื่องสถานที่กันบ้างดีกว่าค่ะ ชื่อบ้านนามเมืองต่างๆ ก็น่าจะมีเรื่องเล่าซ่อนอยู่ไม่แพ้กัน เริ่มที่ควนพล้องตำบลหลักช้าง ชื่อนี้มาจากไหนคะ
อดีตตรงนี้นะครับมันเคยเป็นป่าที่สมบูรณ์มากๆ มีต้นไม้แดงสูงใหญ่เหมือนพลองยักษ์ เขาก็เลยเรียกควนพลอง แล้วก็เป็นที่อยู่ของช้างป่าเสืออะไรพวกนี้ด้วย
อืม
แต่พอโดนบุกรุกหนักเข้า แล้วก็มาเจอพายุใหญ่ปี 2505 สภาพป่าก็หมดไปเลยครับ ตอนนั้นชาวบ้านนำโดยนายจวงสันตจิต ต้องต่อสู้กันเพื่อให้พื้นที่ตรงนี้กลายเป็นสาธารณประโยชน์
ค่ะ
จนปัจจุบันก็กลายเป็นที่ตั้งของศูนย์ราชการสำคัญสำคัญของอำเภอไป แสดงให้เห็นถึงพลังชุมชนเหมือนกันนะครับ ในการกำหนดทิศทางพื้นที่ของตัวเอง
น่าสนใจค่ะ ต่อไปที่ทุ่งเจียก ตำบลช้างกลาง ที่นี่ก็ดูมีเรื่องราวเยอะเหมือนกันนะคะ
ครับ ทุ่งเจียกเนี่ยเคยเป็นทุ่งนากว้างใหญ่เลย แล้วก็เป็นแหล่งอารยธรรมสำคัญ ชื่อเนี่ยมาจากต้นลำเจียกที่มันเคยขึ้นเยอะ ไม่ใช่เจี๊ยะที่แปลว่ากินนะครับ
อ๋อ ค่ะค่ะ เข้าใจแล้ว
ที่นี่เคยรับน้ำจากคลองจันดีผ่านอุโมงค์ลาวาด้วยนะครับ แต่ตอนนี้มันตันไปแล้ว แล้วก็เป็นที่ที่เขาพบหนังสือบุตรดำจารึกสำคัญเกี่ยวกับช้างด้วย
โห
แต่ก็ได้รับผลกระทบหนักจากพายุปี 2505 เหมือนกันครับ หนักจนกลายเป็นทะเลสาบไปเลย ตามบันทึกของคุณวันดีสัพพจิตที่เขาเขียนไว้ แต่คำว่าหลักในภาษาใต้ถิ่นเนี่ยนะครับ มันจะหมายถึงการดัก การต้อน หรือว่าไล่ ไม่ได้หมายถึงเสาหลักสำหรับผูกช้าง
อ๋อ คนละความหมาย
ครับ บริเวณนี้เคยเป็นจุดที่เขาไล่ต้อนช้างป่าเข้าคอก ที่วัดคลองกุย ซึ่งปัจจุบันอยู่ในเขตอำเภอนาบอนไปแล้ว ในอดีตหลักช้างยังเคยเป็นถึงหัวเมืองตะวันตกของนครศรีธรรมราช แล้วก็เป็นจุดพักทัพสมัยพระเจ้าตากสินด้วยครับ
โห มีความสำคัญทางประวัติศาสตร์เหมือนกันนะคะ แล้วที่วัดหลักช้างล่ะคะ มีอะไรน่าสนใจบ้างไหม
มีครับ ที่น่าสนใจคือโบสถ์เขามีพระประธานถึงสององค์ ชื่อท้าวเทพกระษัตรีท้าวศรีสุนทร ซึ่งพ่อท่านคล้ายท่านนำมาจากพุนพิน
ค่ะ
แล้วก็มีใบเสมาคู่ ซึ่งบ่งบอกว่าเป็นวัดหลวง หรือว่าสำคัญมาตั้งแต่โบราณ แล้วก็มีต้นมะขามยักษ์กับต้นโพทองเก่าแก่ อายุเป็นร้อยร้อยปีเลยครับ น่าจะราว 200 ปีได้ แสดงถึงความเก่าแก่ของชุมชนแล้วก็วัดนี้ครับ
มาถึงคลองงาตำบลช้างกลางบ้างค่ะ ที่นี่มีอะไรเด่นๆคะ
คลองงานเนี่ยจะมีลำธารน้ำใสแล้วก็โขดหินสวยๆ ต้นน้ำมาจากเขาหลวง ชื่อเนี่ยอาจจะมาจากที่ช้างเคยมาประลองงากัน หรือว่าเป็นที่กองงาช้างก็ว่ากันไป
อืม
แต่ที่ดังมากๆในอดีตเลยคือพลูคลองงาครับเขาว่าใบหนารสเผ็ดจัด ต้องกินคู่กับยากลาย หรือยาสูบพื้นเมืองจากท่าสลา
อ๋อ มีของดีประจำถิ่นด้วย
ครับผม ปัจจุบันธรรมชาติก็ยังสวยงามนะครับ เหมาะกับการพักผ่อน แล้วก็ยังมีวิถีชีวิตแบบดั้งเดิม คือการหาปูหากุ้งตอนกลางคืนอยู่ ซึ่งสะท้อนการพึ่งพิงธรรมชาติที่ไม่ค่อยเปลี่ยนแปลงเท่าไหร่
สถานที่สุดท้ายในส่วนนี้ค่ะ ท่าแพ ตำบลช้างกลาง ชื่อนี้ก็บอกที่มาตรงๆเลยใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ มาจากเหตุการณ์ตอนปี 2454 ที่กรมหลวงลพบุรีราเมศวร ท่านเสด็จมา และตอนนั้นคลองมันกว้างมากลึกมาก ข้ามไม่ได้ ก็เลยต้องทำแพไม้ไผ่ข้ามกัน
อ๋อ ค่ะ
ก็เลยเรียกติดปากกันมาว่าท่าแพจนถึงทุกวันนี้ แล้วก็กลายเป็นชื่อคลองแล้วก็น้ำตกใกล้ๆด้วย คือน้ำตกท่าแพซึ่งปัจจุบันเขาก็เปิดให้เที่ยวชมได้ 3 ชั้น มีเส้นทางศึกษาธรรมชาติด้วยครับ
ฟังเรื่องราวสถานที่แล้วจะเห็นเลยนะคะว่า ธรรมชาติเนี่ยเป็นฉากหลังสำคัญของประวัติศาสตร์ช้างกลางมาตลอดเลย แต่ในทางกลับกัน ธรรมชาติก็เคยสร้างความเสียหายครั้งใหญ่ให้ที่นี่เหมือนกัน
ถูกต้องเลยครับ ภัยธรรมชาติครั้งใหญ่ที่กระทบช้างกลางหนักๆเลยก็คือ พายุแหลมตะลุมพุกปี 2505
ค่ะ
ถึงแม้ศูนย์กลางพายุจะอยู่ที่ปากพนังนะครับ แต่ความเสียหายมันแผ่มาถึงนี่เลยทำให้บ้านเรือน สวนไร่นา โดยเฉพาะทุ่งเจียกเสียหายหนักมากจริง ๆ อย่างที่บอกว่ากลายเป็นทะเลสาบไปเลย
โห นอกจากปี 2505 แล้วยังมีครั้งอื่นอีกไหมคะที่รุนแรง
มีอุทกภัยใหญ่ปี 2518 ครับ ครั้งนั้นมีผู้เสียชีวิตด้วย 12 คนที่บ้านนา แล้วก็ทำให้ภูมิศาสตร์เปลี่ยนไปเลย เช่นเกิดคลองใหญ่ขึ้นมาแทนลำห้วยเดิม หรือคลองสังเกียตเปลี่ยนทิศทางการไหลไปเลย
โอ้โห
แล้วก็มีน้ำท่วมใหญ่อีกครั้ง ปี 2531 อันนั้นก็เสียหายทางทรัพย์สินเยอะมาก ภัยธรรมชาติพวกนี้มันก็เป็นส่วนหนึ่งของความทรงจำร่วมของชุมชนนะครับ แล้วก็แสดงให้เห็นถึงความเปราะบาง แต่ในขณะเดียวกันก็ความสามารถในการปรับตัวของคนที่นี่ด้วยครับ
อืแม้จะเจอภัยพิบัติ แต่โดยรวมแล้วช้างกลางก็ยังคงความงามทางธรรมชาติไว้ได้นะคะ
ใช่ครับ พื้นที่ส่วนใหญ่เขาล้อมรอบด้วยภูเขา มีป่าไม้สำคัญอย่างเขาเหม็น เขาหลวง ทำให้อากาศดี มีน้ำตกสวยๆ ลำธารใสๆ อย่างที่คลองงา บรรยากาศโดยรวมก็ยังค่อนข้างสงบแล้วก็เป็นธรรมชาติอยู่ครับ
นอกจากภัยธรรมชาติแล้ว มีเหตุการณ์สำคัญอื่น ๆ ในหน้าประวัติศาสตร์อีกไหมคะ
ก็มีช่วงการก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ครับ ประมาณปี 2517 ถึง 2526 แถวนั้นก็มีความเคลื่อนไหวแถบเชิงเขาอยู่บ้าง แต่ว่าชาวบ้านส่วนใหญ่เขาไม่ได้เข้าร่วมด้วยนะครับ มีราษฎรเสียชีวิตไปหนึ่งคนที่บ้านท้ายเหมือง
ค่ะ
อีกเรื่องหนึ่งก็คือตอนสร้างทางรถไฟสายใต้ ช่วงควนตมที่หลักช้างอะครับ เขาว่าเป็นช่วงที่ยากลำบากที่สุดเลย เพราะเป็นทางผ่านของโขลงช้างป่า ต้องแก้ปัญหาด้วยการจับช้างไปขายต่างประเทศเยอะมากเลยครับตอนนั้น
โห มีเรื่องราวแบบนี้ด้วย แล้วปัจจุบันล่ะคะ วิถีชีวิตกิจกรรมของผู้คนในช้างกลางเป็นยังไงบ้าง
หลักๆ ก็ยังคงเป็นการทำเกษตรนะครับ สวนผลไม้ สวนยางพารา แต่ก็มีกิจกรรมอื่น ๆ ที่น่าสนใจ อย่างเช่น การเลี้ยงผึ้งโพรงที่บ้านควนซ่านลุ่มในหิน
อืม
มีศูนย์เรียนรู้ต่างๆ อย่างที่บ้านด่านไผ่งา ก็มีปราชญ์ชาวบ้าน มีกลุ่มรักเห็ด แล้วก็วิถีชีวิตที่ยังผูกพันกับธรรมชาติ อย่างการหาปลา หากุ้ง หาปูตามลำธารตอนกลางคืนที่คลองงา ที่เราเห็นในคลิป YouTube นั่นแหละครับ
ค่ะ มาถึงส่วนสุดท้ายที่น่าสนใจมาก ๆ ค่ะ คือเรื่องราวของวัตถุโบราณชิ้นสำคัญ พระอูเชน หรือพระพิฆเนศแห่งวัดสวนขัน
โอ้องค์นี้มีความเป็นมาน่าทึ่งมากนะครับ
ใช่ค่ะ เป็นพระพิฆเนศที่แกะสลักจากหินทรายแดง เชื่อกันว่ามีอายุเป็นพันปีเลยทีเดียว
พันปีเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ ตามตำนานว่าสร้างโดยพราหมณ์มาลีมาลาผู้ก่อตั้งเมืองนครยุคแรก ๆ เลยนะคะ ที่เวียงสะ แล้วก็ย้ายไปอยู่ถ้ำพันรา จนมาอยู่ที่หน้าอำเภอฉวางเก่า ที่เรียกว่าวังไอลอน แล้วก็แสดงอภินิหารต่าง
ครับ แล้วมาอยู่ที่วัดสวนขันได้อย่างไรครับ
ๆ พอท่านคล้ายท่านทราบเรื่องอภินิหารนี่แหละค่ะ ก็เลยไปอัญเชิญมาเมื่อปี 2469
อ๋อ พ่อท่านคล้ายไปอัญเชิญมาเองเลย
ใช่ค่ะ เล่ากันว่าวันนั้นฝนตกหนักมาก แต่เทียนที่ท่านจุดบูชาตอนกล่าวคำอัญเชิญเนี่ยไม่ดับเลยนะคะ พออัญเชิญขึ้นเรือได้ เทียนถึงดับ แล้วฝนก็ตกตลอดทางมาวัดสวนขันเลยค่ะ
โห เหมือนมีพลังบางอย่างรับรู้การอัญเชิญนะครับ แต่ผมได้ยินมาว่าเคยถูกขโมยไปด้วยเหรอครับ
ใช่ค่ะ ปี 2516 ถูกขโมยไปกรุงเทพเลย แต่ก็ตามกลับคืนมาได้นะคะ ด้วยความช่วยเหลือหลาย ๆ ฝ่าย แล้วก็เหมือนโจรกลับใจด้วย แต่น่าเสียดายที่องค์พระถูกเจาะที่สะดือ
เอ้าทำไมล่ะครับ
เพราะโจรนึกว่ามีของมีค่าซ่อนอยู่ข้างในนะคะ ปัจจุบันนี้เจ้าอาวาสท่านก็เลยเก็บรักษาไว้ในกุฏิเลยเพื่อความปลอดภัย
ครับผม แล้วตำนานที่ว่าทำไมพระพิฆเนศถึงมีเศียรเป็นช้างล่ะครับ พอจะทราบไหม
อ๋อ ตามความเชื่อฮินดูนะคะ เล่าว่าพระศิวะท่านเผลอตัดเศียรเดิมของพระโอรสขาดไปโดยไม่ได้ตั้งใจ ก็เลยต้องหาเศียรใหม่มาต่อให้ แต่หาเศียรมนุษย์ไม่ได้เลยต้องใช้เศียรช้างมาต่อให้แทน พระองค์ก็ถือเป็นเทพแห่งความสำเร็จ ความขจัดอุปสรรค ส่วนชายาและโอรสของท่านก็มีความหมายถึงโชคลาภความสุข ความอุดมสมบูรณ์อะไรทำนองนั้นค่ะ
โอ้โห พระอุเชนองค์นี้จึงเป็นเหมือนศูนย์รวมเรื่องราวเลยนะครับ ทั้งประวัติศาสตร์ ความเชื่อ อิทธิพลพราหมณ์ฮินดู แล้วก็บารมีของพ่อท่านคล้าย รวมอยู่ในองค์เดียวเลย
ถูกต้องเลยค่ะ พอเราสำรวจเรื่องราวทั้งหมดของช้างกลางมาจะเห็นเลยว่า เป็นอำเภอเล็กๆ ที่แบบอัดแน่นไปด้วยมิติจริง ๆ นะคะ มีทั้งประวัติศาสตร์จริงจัง ตำนานน่าค้นหา ธรรมชาติที่ยังสวย วัฒนธรรมท้องถิ่น แล้วก็เรื่องราวผู้คนมากมาย ตั้งแต่พระเกจิอาจารย์ จอมโจร นักธุรกิจนักพัฒนา
ใช่ครับ และสิ่งที่ผมว่าโดดเด่นมาก ๆ เลย คือการที่เรื่องราวในอดีตเหล่านี้ มันไม่ได้เป็นแค่เรื่องเล่าในหนังสือนะครับ แต่มันยังคงสะท้อนอยู่ในปัจจุบันอย่างชัดเจนมาก ๆ ไม่ว่าจะเป็นชื่อสถานที่ความเชื่อของผู้คน หรือแม้แต่วัตถุโบราณอย่างพระอุเชนเนี่ย มันทำให้เห็นความเชื่อมโยงที่เข้มแข็งมาก ๆ ระหว่างอดีตกับปัจจุบันของที่นี่จริง ๆ ครับ
ค่ะ และจากการที่เราสำรวจเรื่องราวทั้งหมดนี้ มันก็ชวนให้คิดต่อนะคะว่า ในยุคที่โลกมันเปลี่ยนแปลงเร็วขนาดนี้ การจะรักษารากเหง้าทางประวัติศาสตร์ วัฒนธรรม ที่เป็นเอกลักษณ์ของช้างกลางเนี่ย ให้มันยังคงอยู่ไปพร้อม ๆ กับการพัฒนาความเปลี่ยนแปลงสมัยใหม่ ควรจะเดินไปในทิศทางไหน
อืม นั่นสินะครับ
แล้วอะไรคือแก่นสำคัญที่เราควรจะจดจำเรียนรู้ แล้วก็สืบทอดเรื่องราวของช้างกลางต่อไป ให้คนรุ่นหลังได้รับรู้ ก็คงเป็นคำถามปลายเปิดที่น่าสนใจ ให้เราได้ลองขบคิดกันต่อนะคะ